ลูกค้าบอกเจ๊เจ๊โทรศัพท์ผมพังอีกแล้วครับ รอบนี้หนักเลยครับ ทั้งจอนะครับ แตกนะครับ ทั้งฝาหลังนะคะ ยับเลยนะครับอ้าว เดี๋ยวเจ๊จัดให้นะคะ เดี๋ยวให้พี่พิมพ์เปลี่ยนให้เลยค่ะ ตอนนี้เลยรอรับได้เลยนะ ฝาหลังแตก อ่ารอบที่แล้วน่าจะประกอบเครื่องเองนะคะเพราะว่าติด ใช้กาวตาช้างติดมาค่ะดูกาวหนามากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ พี่พิมพ์ก็ต้องทำความสะอาดนะคะเอากาวออกก่อน มันจะมีที่ปั่น กาวนะ ไปเอาปั่นออกให้เรียบร้อยทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวมาดูว่า เอ่อขั้นตอนต่อไป จะเป็นยังไง ประกอบเสร็จแล้วจะสวยไหม เสร็จแล้วจ้าพี่พิมพ์ ได้เครื่องใหม่แล้วนะ อ่า เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย สวยงาม ค่ะพี่พิมพ์ทำอะไรจ๊ะ
เปลี่ยนจอค่ะ
เปลี่ยนจอรุ่นอะไรคะ
รีโน่สองเอฟค่ะ
Reno สอง เอฟ นะคะ วันนี้เปลี่ยนจอเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย เปลี่ยนหลายจอแล้วเนี่ย จัดไปเนียนๆนะคะ ใครที่ อยากจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะมีปัญหาโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่ติดเครื่องดับตกน้ำนะคะ โดนความชื้นนะ ไมค์ไม่ดังลำโพงไม่ดังก็มาหาพี่พิมพ์ได้นะคะ ที่สาขา สาขาหกนะคะ สาขาหกนะคะ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะคะ เซ็นทรัลเวสเกตอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยมา ลงขึ้นสะพานลอยลงมาก็เดินช่องกลางอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีเป็นทางเดินนะคะ เป็นทางเดินไปทะลุบางใหญ่นะคะ ก็จะเจอร้าน รุ่งเพชรโฟนนะคะ สาขาที่หกนะคะ พี่พิมพ์นะคะ โอ้โห เนียนๆนะคะ เปลี่ยนจอ Reno สอง เอฟ นะคะ
จะเปิดได้นานมากเลย
อันนี้ก็ช่างช่างก็ บางคนก็บอกว่าโอ้ช่างผู้หญิงมีด้วยเหรอมีสิเดียเนี่ยเนี่ยที่ร้านเจ๊เนี่ยช่างผู้หญิงเยอะ ตึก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  โอเค ติดแล้วฮะประกอบเครื่องได้จ้า ฟิล์มก็มีนะคะฟิล์มกันรอยก็มีทุกรุ่นเคสก็มีค่ะอ่าหรือว่าอยากจะซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ อุปกรณ์เสริมก็มีนะคะ มีทุกอย่างจ้ะ มาหาเราได้เลยนะคะที่รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่นะคะ